ในช่วงเช้าตรู่ของสุดสัปดาห์มู่เซียวหยาและไป๋ชวนกลับไปที่บ้านพ่อแม่ของมู่เซียวหยาด้วยกันก่อนออกเดินทางหลี่หลงขนของขวัญมาใส่ไว้ในรถและบอกให้มู่เซียวหยามอบให้พ่อและแม่มู่เซียวหยาไม่ได้ปฏิเสธแค่กล่าวขอบคุณแม่สามีของเธอจากนั้นทั้งสองคนก็ออกเดินทาง1 ชั่วโมงต่อมาก็มาถึงบ้านของครอบครัวมู่รั่วโจและเซินชิงอี้รออยู่ที่ประตูเป็นเวลานานเมื่อมองเห็นรถออดี้จากระยะไกลพวกเขาก็ทักทายด้วยรอยยิ้มเสี่ยวชวนทันทีที่รถหยุดเซินชิงอี้ก็เดินไปช่วยไป๋ชวนเปิดประตูที่นั่งข้างคนขับไป๋ชวนลงจากรถมองไปที่เซินชิงอี้สักพักก่อนค่อยๆพูดออกมา3 คำแม่ขอบคุณแม้ว่าคำ3 คำนี้จะพูดสองส่วนแยกกันแต่การสนทนาที่เป็นอิสระแบบนี้หายากมากสำหรับไป๋ชวนซึ่งเป็นออทิสติกแต่เซินชิงอี้เข้าใจและเธอตื่นเต้นมากไอ้หยาเสี่ยวชวนขอบคุณฉันเขาขอบคุณที่ฉันช่วยเขาเปิดประตูเขาให้ความเคารพแม่ยายของเขาเหล่ามู่เมื่อกี้คุณได้ยินไหมเซินชิงอี้หันไปถามสามีที่ยืนอยู่ข้างๆเธอฉันได้ยินแล้วคุณเคลื่อนไหวเร็วมากมู่รั่วโจรู้สึกหดหู่มากเขายืนใกล้รถมากกว่าถ้าเขาเปิดประตูเมื่อกี้คำขอบคุณคงเป็นของเขาไป๋ชวนหยุดชั่วคราวเหลือบมองพ่อตาของเขาและพูดว่าพ่อเฮมู่รั่วโจหายเป็นปกติทันทีดวงตาของเขารีลงอย่างมีความสุขเพราะรอยยิ้มเหมือนภรรยาของเขาอีกด้านหนึ่งของรถมู่เซียวหยาผู้ซึ่งพ่อแม่ของเธอไม่ได้สนใจเธอมาเป็นเวลานานจึงอดไม่ได้ที่จะอิจฉาดูความใส่ใจของคุณสองคนสิถ้าฉันไม่รู้ว่าลูกเขยของคุณมาเยี่ยมคุณฉันคงคิดว่าเป็นผู้นำที่มาเยี่ยมคุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่เซินชิงอี้ให้ความสนใจลูกสาวของเธอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นฉันพูดเรื่องไร้สาระที่ไหนรถยังไม่ได้จอดด้วยซ้ำคุณก็ช่วยเขาเปิดประตูรถไม่มีแม่ยายที่ไหนเปิดประตูให้ลูกเขยของเธอเสี่ยวชวนจะเหมือนกันได้ยังไงทำไมถึงแตกต่างเสี่ยวชวนของฉันเปิดประตูเองไม่ได้เหรอได้เมื่อเซินชิงอี้กำลังจะตอบลูกสาวของเธอไป๋ชวนก็พูดแทรกขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครคาดคิดทุกคนเงียบเนื่องจากความอิจฉาของเธอถูกทำลายจนพังยับเยินมู่เซียวหยาก็หัวเราะอย่างมีความสุขพ่อกับแม่ของเธอตกตะลึงอยู่พักหนึ่งแล้วหัวเราะพร้อมกับลูกสาวของพวกเขาลูกเขยของครอบครัวพวกเขาเป็นคนพิเศษแต่ความเร็วในการตอบสนองของเขาที่มีต่อลูกสาวของพวกเขานั้นเร็วมากซึ่งไม่ต่างจากคนทั่วไปด้วยวิธีนี้ความกังวลในใจของพวกเขาก็เบาลงเซินชิงอี้ถึงกับยอมรับผิดกับไป๋ชวนมันเป็นความผิดของฉันฉันไม่ควรเปิดประตูให้คุณไม่เป็นไรแม้ว่าเขาจะไม่ได้โกรธเคืองแม่ยายของเขาแต่เธอขอโทษไป๋ชวนรู้สึกว่าเขาต้องให้อภัยเธอมู่เซียวหยาทักทายเสร็จแล้วเธอเปิดประตูแล้วขนของขวัญจำนวนมากออกมามีกระเป๋าสีต่างๆสามารถเลือกได้แบบสบายๆและมีมากกว่า1โหลทำไมคุณถึงนำของมากมายกลับมาเซินชิงอี้เห็นและช่วยถือของบางส่วนจากเธออย่าโทษฉันนะมู่เซียวหยาชี้ไปที่ถุงพลาสติกที่เรียบง่ายและหยาบที่สุด2ถุงและพูดว่าฉันนำถุงทั้งสองนี้กลับมาที่เหลือทั้งหมดเตรียมโดยแม่สามีของฉันนี่เซินชิงอี้และสามีของเธอเหลือบมองหน้ากันและขมวดคิ้วแล้วเราจะรับมันทั้งหมดได้ยังไง ครอบครัวของเราไม่ได้ให้ของขวัญแก่ครอบครัวสามีของคุณดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะรับของขวัญเหล่านี้ใช่มู่รั่วโจมองไปที่ถุงของขวัญก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวเสริมว่าครอบครัวของเราและครอบครัวไปมีความเหลื่อมล้ำด้านความแข็งแกร่งทางการเงินแม้ว่าพวกเขาจะไม่เดือดร้อนอะไรเลยแต่สิ่งเหล่านี้ที่ครอบครัวมู่ได้รับก็ไม่ดีที่จะยอมรับเช่นกันด้วยความแข็งแกร่งทางการเงินของครอบครัวไปสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มากสำหรับพวกเขาแต่สำหรับครอบครัวมู่ของขวัญทุกชิ้นที่ได้รับนั้นแพงเกินไปครอบครัวมู่ไม่ต้องการรับของขวัญราคาแพงมากเกินไปเพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกกดดันคุณสองคนคิดมากเกินไปมู่เซียวหยารู้จักพ่อแม่ของเธอดีที่สุดพวกเขาภูมิใจมีคุณธรรมและทนุถนอมชื่อเสียงของพวกเขาอย่างมากพวกเขาไม่เข้าใจเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ทางสังคมแต่ในความเป็นจริงเหตุผลแบบนี้ก็ไม่จำเป็นฉันแต่งงานกับครอบครัวพวกเขาแล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าจะทำยังไงกับพวกมันฉันอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วนี่เมื่อผู้อาวุโสของครอบครัวมู่ได้ยินสิ่งนี้จู่ๆพวกเขาก็รู้สึกว่าหากพวกเขาไม่ยอมรับของขวัญมันจะไม่เหมาะสมไม่อย่างนั้นคุณสามารถบอกแม่สามีของฉันด้วยตัวเองได้มู่เซียวหยาพูดและเตรียมตัวจะโทรออกเซียวหยาพูดถูกเราทุกคนเป็นทองแผ่นเดียวกันและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางสังคมตราบใดที่เรามีมโนธรรมที่ชัดเจนในใจมู่รั่วโจหยุดลูกสาวของเขาไม่ให้โทรออกทันทีถูกต้องเมื่อฉันกลับไปฉันจะกลับไปพร้อมกับของขวัญเราได้รับหลายสิ่งหลายอย่างเราจะให้อะไรตอบแทนพวกเขาสำหรับของขวัญที่ได้รับเซินชิงอี้ขมวดคิ้วฉันคิดว่าพริกสับในตู้เย็นของเรานั้นดีฉันจะนำพวกมันกลับไปในตอนเย็นเซินชิงอี้มาจากมณฑลเสฉวนและชอบกินพริกแถมยังชอบทำเองด้วยเธอชอบทำพริกสับที่บ้านเป็นครั้งคราวดังนั้นในตู้เย็นของครอบครัวมู่มีพริกสับที่ทำโดยเซินชิงอี้ตลอดทั้งปีสิ่งนั้นมีค่ามากมายที่ไหนเซินชิงอี้ไม่ชอบความคิดนี้แต่ครอบครัวไปไม่มีลูกสาวของคุณอยากกินมันแต่ก็ทำไม่เป็นเพยเพยเพยมันไม่เหมือนกันสักหน่อยฉันจะเตรียมไว้ให้คุณ 2-3 ขวดในเย็นนี้ทั้งสี่คนเข้าไปในบ้านพร้อมกับของขวัญทันทีที่มู่เซียวหยาเข้าไปในห้องนั่งเล่นเธอโยนของขวัญในมือลงบนโต๊ะกาแฟแล้วทรุดตัวนั่งบนโซฟาดูคุณสิขี้เกียจมากฉันหวังว่าคุณจะไม่เป็นแบบนี้ที่บ้านของครอบครัวไปเซินชิงอี้แทบจะไม่เหลือบมองท่าทางของลูกสาวของเธอเกือบแล้วมู่เซียวหยาเอนหลังและถอนหายใจด้วยความรู้สึกสบายไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนที่ที่รู้สึกสบายที่สุดคือบ้านพ่อแม่ของเธอเสี่ยวชวนเสี่ยวหยาอยู่ในบ้านคุณเธอเป็นแบบนี้ไหมเซินชิงอี้หันไปถามลูกเขยของเธอเพราะลูกเขยของเธอจะไม่โกหกไปชวนพยักหน้าในสายตาของเขามู่เซียวหยาคือมู่เซียวหยาซึ่งเหมือนกันทุกที่เมื่อเธอเห็นไปชวนพยักหน้าจู่ๆมู่เซียวหยาก็เริ่มไตร่ตรองถึงพฤติกรรมของเธอในบ้านของครอบครัวไปต่อหน้าคนอื่นเธอไม่ใช่แบบนี้แน่นอนเขาหมายถึงในห้องนอนของพวกเราหรือเปล่า ดูเหมือนว่าฉันต้องพูดบางอย่างกับคุณในวันนี้เซินชิงอี้กล่าวหลังจากพูดสิ่งที่อยากพูดจบเธอก็ไปที่ห้องครัวเพื่อทำอาหารจานโปรดของลูกสาว ไป๋ชวนถูกพ่อตาของเขาดึงไปช่วยแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ในขณะที่แม่ยายของเขาเตรียมอาหารกลางวันในครัวมู่เซียวหยาที่ไม่มีอะไรทำทำรังในห้องนั่งเล่นแล้วเชื่อมโทรศัพท์กับทีวีในห้องนั่งเล่นเพื่อดูหนังเมื่อหนังใกล้จะจบจู่ๆโทรศัพท์มือถือของมู่เซียวหยาก็ดังขึ้นเธอรับมันแล้ววิ่งออกจากห้องนั่งเล่นไม่นานหลังจากนั้นคนงาน 2-3 คนในชุดเอี๊ยมก็เดินเข้ามาทันใดนั้นก็มีเสียงดังผู้อาวุโสของครอบครัวมู่ก็ตกใจพวกเขาออกจากห้องทำงานและห้องครัวไป๋ชวนแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ในมือของเขาเสร็จแล้วจึงค่อยๆเดินไปหาพ่อตาของเขานี่คืออะไรมู่รั่วโจมองไปที่คนงาน3คนที่ปรากฏตัวในห้องนั่งเล่นอย่างกระทันหันวางไว้ที่นี่ใช่ตรงนั้นมู่เซียวหยาชี้ไปที่พื้นที่ที่ว่างข้างโซฟาเป็นจุดให้คนวางของลงจากนั้นหันไปตอบคำถามของพ่อของเธอว่าเก้าอี้นวดคนงานเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและวางเก้าอี้นวดลงพวกเขาแกะกล่องอย่างรวดเร็วพร้อมตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาจากนั้นจึงขอให้มู่เซียวหยาเซ็นชื่อถ้ามีปัญหาคุณสามารถส่งคืนได้ภายใน1เดือนและสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายใน3เดือนหากคุณมีคำถามใดๆโทรหาเราได้ตลอดเวลาคนงานกล่าวโอเคขอบคุณหลังจากที่มู่เซียวหยาเซ็นชื่อเสร็จแล้วคนงานเก็บขยะและรีบออกจากบ้านของครอบครัวมู่เซียวหยาเก้าอี้นวดตัวนี้คืออะไรเซินชิงอี้ยังคงถือต้นหอมไว้ในมือขณะยืนอยู่ข้างเก้าอี้นวดมู่เซียวหยาขยิบตาให้ไป๋ชวนที่ยืนอยู่ข้างๆพ่อตาของเขาอย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของไป๋ชวนต่อมู่เซียวหยานั้นว่างเปล่ามันจบแล้วเมื่อวานเธออธิบายให้ไป๋ชวนฟังแล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่ทำไมคุณถึงขยิบตาให้เสี่ยวชวนมู่รั่วโจอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองลูกสาวแล้วหรี่ตาลงและขมวดคิ้วขยิบตาเมื่อไป๋ชวนนึกถึงคำสำคัญนั้นความทรงจำของเขาก็ฟื้นขึ้นมาทันทีเขานึกถึงสิ่งที่มู่เซียวหยาบอกเขาเมื่อคืนนี้เสี่ยวชวนฉันใช้บัตรเงินเดือนของคุณเพื่อซื้อเก้าอี้นวดให้พ่อแม่ของฉันแต่เก้าอี้นวดนี้แพงไปหน่อยถึงราคาแค่นี้จะน้อยกว่า 1% จากเงินที่อยู่ในบัตร555พ่อแม่ของฉันจะดูฉันอย่างแน่นอนที่ใช้เงินโดยประมาทงั้นพรุ่งนี้ก็บอกว่าคุณซื้อมันให้พวกเขาโอเคไหมโอเคฉันจะขยิบตาให้คุณแล้วคุณค่อยพูด ไป๋ชวนเห็นด้วยโดยไม่ลังเลอย่างไรก็ตามเขาไม่เข้าใจความหมายของการขยิบตาจนกระทั่งพ่อตาของเขาพูดว่าเสี่ยวหยาขยิบตาให้เขาพ่อตาไม่ได้ขยิบตาให้เขาแต่หรี่ตาลงและอาจกระพริบตามันทำให้ไป๋ชวนจำว่าต้องขยิบตาได้ฉันซื้อมันแม้ว่าเสี่ยวหยาจะไม่ขยิบตาใส่เขาอย่างถูกต้องแต่ไป๋ชวนก็ร่วมมือกับเธออย่างสมบูรณ์แบบมู่เซียวหยายกนิ้วให้เสี่ยวชวนอย่างเงียบๆคุณซื้อมันเหรอผู้อาวุโสของครอบครัวมู่ตกใจทำไมคุณถึงซื้อเก้าอี้นวดเงินเดือนของฉันฉันซื้อมันให้คุณเสี่ยวหยาขอให้เขาบอกว่าเขาซื้อมันเท่านั้นเธอไม่ได้บอกเขาว่าทำไม ดังนั้นไป๋ชวนจึงพูดได้แค่นั้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าไป๋ชวนจะไม่พูดแต่ผู้อาวุโสของครอบครัวมู่ก็หาเหตุผลให้เขาโดยอัตโนมัติไม่นานพวกเขาก็สรุปเหตุผลที่เหมาะสมสำหรับไป๋ชวนได้ เสี่ยวชวนซื้อสิ่งนี้เพื่อแสดงความเคารพเหรอเซินชิงอี้มองไปที่สามีของเธอด้วยความดีใจพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะเพลิดเพลินไปกับความกตัญญูของลูกเขยของพวกเขาได้เร็วขนาดนี้ เงินเดือนของคุณเหรอสิ่งที่ทำให้มู่รั่วโจประหลาดใจยิ่งกว่าคือไป๋ชวนมีเงินเดือนของตัวเองของฉันไป๋ชวนพยักหน้าทั้งสองรู้ว่าของขวัญนี้น่าจะซื้อโดยลูกสาวของพวกเขาแต่เงินนั้นมาจากเงินเดือนของไป๋ชวนซึ่งทำให้ความหมายแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อคิดแบบนี้ทั้งสองคนมองไปที่เก้าอี้นวดใหม่เอี่ยมนั้นและรู้สึกได้ทันทีว่าทุกอย่างควรจะเป็นแบบนี้พ่อแม่เก้าอี้นวดตัวนี้ดีสำหรับการนวดกระดูกสันหลังส่วนคอมาลองเร็วมู่เซียวหยาผลักแม่ของเธอที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วกดคนลงบนเก้าอี้นวดผู้อาวุโสของครอบครัวมู่เป็นครูดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมบทเรียนหรือเอกสารตลอดทั้งวันกระดูกสันหลังของพวกเขาไม่ดีนั่นเป็นเหตุผลที่มู่เซียวหยาซื้อเก้าอี้นวดตัวนี้เก้าอี้นวดถูกเปิดไว้แล้วมู่เซียวหยาเลือกโหมดและคลิกปุ่มเริ่มทั้งสองผลัดกันนั่งเก้าอี้นวดเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงพวกเขาไม่คิดว่าเก้าอี้นวดจะได้ผลจริงๆอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งคู่รู้สึกสบายตัวในขณะที่พระอาทิตย์ส่องแสงลงบนใบหน้าของพวกเขาเซินชิงอี้อดไม่ได้ที่จะทำอาหารสำหรับมื้อกลางวันให้มากขึ้นหลังอาหารกลางวันมู่เซียวหยาและไป๋ชวนไปบ้านข้างๆเพราะไป๋ชวนบอกว่าเขาต้องการหาหนังสือแม้ว่าบ้านข้างๆจะว่างมาระยะหนึ่งแล้วแต่ครอบครัวไปก็ทำความสะอาดเป็นประจำต้นไม้สีเขียวในสวนได้รับการตัดแต่งอย่างดีดังนั้นจึงดูไม่รกมากเมื่อเข้าไปในห้องนั่งเล่นมู่เซียวหยาก็มึนงงอยู่ครู่หนึ่งในความทรงจำของเธอเธอไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้วแต่ของตกแต่งไม่ได้เปลี่ยนไปเลยโซฟายังคงพิมพ์ลายดอกไม้ผ้าม่านยังคงเป็นสีขาวขุ่นและแม้แต่ชุดน้ำชาบนโต๊ะก็ยังเหมือนเดิมมู่เซียวหยาหยิบถ้วยชาขึ้นมาและเห็นรอยบิ่นเล็กๆบนถ้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินและสีขาวในพริบตามันไม่ใหญ่แต่มันค่อนข้างเด่นเมื่อมองไปที่รอยบิ่นนี้มู่เซียวหยารู้สึกคุ้นเคยกับมันอย่างอธิบายไม่ได้รูปร่างของรอยบิ่นนี้สวยมันเป็นรูปหัวใจไป๋ชวนเหลือบมองมันและจำอะไรบางอย่างได้อีกครั้งแล้วเขาก็ยิ้มออกมามันเกิดขึ้นนานแล้วไม่ใช่เหรอเธอไม่ได้มาบ้านย่าไปมานานแล้วแต่เธอรู้สึกคุ้นเคยกับรอยบิ่นนี้คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าเธอจะจำได้8 ปี 3 เดือนและ 5 วันจำได้แม่นขนาดนี้เลยเหรอแม้ว่าเธอจะรู้ว่าความทรงจำของไป๋ชวนนั้นดีแต่ทุกครั้งที่เธอได้ยินรายละเอียดที่แม่นยำเช่นนี้มู่เซียวหยาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจมันนานมากแล้วทำไมถึงไม่เปลี่ยนรอยบิ่นนี้เป็นรูปหัวใจหากคุณดื่มน้ำด้วยถ้วยนี้ทุกจิบจะอยู่ในใจของคุณและน้ำจะมีรสชาติดีขึ้นถ้าคุณดื่มมันมากพอคุณจะพบกับความสุขไป๋ชวนมองไปที่มู่เซียวหยาอย่างอ่อนโยนมู่เซียวหยามองไปที่ไป๋ชวนอย่างโง่เขลาคำหวานที่งี่เง่าแบบนี้จะปรากฏในการ์ตูนโชโจเท่านั้นนี่คงไม่ถูกพูดโดยไป๋ชวนหรือย่าไป ดังนั้นเมื่อพิจารณาดูมู่เซียวหยาก็เริ่มสงสัยว่าเธออาจเป็นคนพูดแบบนั้น ฉันพูดแบบนั้นเหรอ ไปชวนพยักหน้า ตอนที่ฉันอยู่มัธยมดูเหมือนฉันจะหลงไหลในการ์ตูนโชโจ มู่เซียวหยาเกาคางของเธออย่างเชื่องช้าและเดาความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งว่ารอยบิ่นนี้ฉันเป็นคนทำ ด้วยเหตุนี้ไปชวนจึงชี้ไปที่มุมโต๊ะ มู่เซียวหยาเข้าใจไปชวนหมายความว่าเธอใช้มุมโต๊ะทุบถ้วยน้ำชาเพื่อสร้างรอยบิ่น มู่เซียวหยามองไปที่ถ้วยและจินตนาการถึงสถานการณ์เมื่อเธอหลอกไปชวนอย่างจริงจังการคิดถึงฉากนั้นทำให้เธอรู้สึกว่ามันค่อนข้างตลก ตอนนั้นฉันโกหกคุณ มู่เซียวหยาพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ ไปชวนสายหน้าดื่มมากพอจะได้รับความสุขจริงๆ ความสุข คุณรู้ไหมว่าความสุขคืออะไร รู้ ความสุขคือการอยู่กับเสี่ยวหยา มู่เซียวหยาถามอย่างไม่เป็นทางการแต่ไปชวนตอบอย่างจริงจัง คำตอบนี้คล้ายกับใบมีดที่กรีดหัวใจของมู่เซียวหยามันเจ็บปวดมาก คุณดื่มน้ำจากถ้วยนี้มาตลอดเหรอ ทันใดนั้นจมูกของเธอก็เริ่มเปรี้ยวและดวงตาของมู่เซียวหยาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเธอเชื่อว่าหลายคนเคยพูดหรือได้ยินคำพูดเอาใจมากมายหรือคำพูดที่จงใจหลอกคนอื่นเมื่อพวกเขายังเด็กบางคนไม่เชื่อบางคนอาจจะเชื่อแม้ว่าพวกเขาจะเชื่อแต่ก็เป็นเพียงชั่วคราวเพราะความไร้เดียงสาจะจางหายไปวุฒิภาวะและเหตุผลจะทำให้พวกเขาสามารถแยกแยะระหว่างความจริงและความเท็จได้แต่ไปชวนนั้นแตกต่างในโลกของเขาตราบใดที่เขาเชื่อในบางสิ่งเขาจะเชื่อมันไปตลอดชีวิตเป็นเวลากว่า8 ปีแล้วที่ไปชวนจำได้ว่าเธอพูดคำสองสามคำอย่างไม่เป็นทางการแต่เธอลืมมันไปหรือเหตุการณ์นี้ไม่ได้ทิ้งความประทับใจให้เธอเลยขอโทษนะฉันลืมมันมันไม่สำคัญหรอกคุณความจำไม่ดีคุณย่าบอกว่าความทรงจำของเขาเป็นของขวัญจากสวรรค์ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้ดังนั้นไม่สำคัญว่าเสี่ยวหยาจะลืมเขาจำได้เดิมทีมู่เซียวหยาร้องไห้เพราะเธอมีความผิดเมื่อจู่ๆไปชวนก็พูดประโยคนั้นโดยไม่โทษเธอเธออดไม่ได้ที่จะยิ้มใช่ฉันความจำไม่ดีแต่คราวนี้ฉันจะไม่ลืมอย่างแน่นอนมู่เซียวหยาหันหลังและเช็ดน้ำตาของเธอด้วยหลังมือของเธอมันไม่สำคัญฉันจะจำไว้เสี่ยวชวนฉันจะจำไว้ด้วยมู่เซียวหยาหันกลับมาจ้องไปที่ไปชวนและพูดอย่างหนักแน่นไปชวนพยักหน้าราวกับว่าเขาเห็นหญิงสาวที่ทำโจทย์คณิตศาสตร์ไม่ถูกต้องอีกครั้งทำไมฉันถึงทำผิดอีกแล้วล่ะมู่เซียวหยาในชุดนักเรียนขยี้ผมของเธออย่างเมามันเสี่ยวชวนสอนฉันอีกครั้งฉันสัญญาครั้งนี้ฉันจะจำได้ ไปชวนวัยเยาว์ยกปากกาขึ้นอย่างชำนาญและเริ่มอธิบายการใช้สูตรเดียวกันเป็นครั้งที่5อันที่จริงไปชวนมีความลับที่เขาไม่เคยบอกคนอื่นเขาแอบหวังว่ามู่เซียวหยาจะไม่มีวันจำสูตรเหล่านั้นได้เพื่อที่เธอจะได้มาหาเขาหลังเลิกเรียนทุกวันเขาจำได้ว่าเธอไม่เคยขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่เพราะพ่อของเธอมักจะบอกว่าเธอโง่และดุเธอไปเถอะไปห้องสมุดเพื่อหาหนังสือกันเถอะแม้ว่าจะเป็นบ้านแบบเดียวกันแต่ห้องหนังสือของครอบครัวไปนั้นใหญ่กว่าครอบครัวมู่มากเนื่องจากครอบครัวไปมีแค่2คนอาศัยอยู่ไปชวนและย่าไปจึงรวมห้องนอนทั้งหมดในชั้นหนึ่งแล้วสร้างห้องสมุดเล็กๆสำหรับไปชวนหนังสือทั้งหมดที่ไปชวนอ่านและอยากอ่านถูกรวบรวมและเก็บไว้ในนี้ ทุกครั้งที่มู่เซียวหยาเข้าห้องหนังสือนี้เธอตกใจอย่างมากมีชั้นหนังสือเรียงรายที่ผนังเป็นแถวสม่ำเสมอและทั้งหมดเต็มไปด้วยหนังสือย่าไปยังติดตั้งบันไดเคลื่อนที่ข้างชั้นหนังสือมันทำให้ไป๋ชวนปีนขึ้นและลงได้สะดวกมีโต๊ะเล็กๆอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยทะเลหนังสือเหมือนว่าตราบใดที่คุณนั่งอยู่ที่นั่นแม้ว่าคุณจะไม่รู้หนังสือคุณก็สามารถค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมจากสมัยโบราณและสมัยใหม่ได้ทันทีคุณกำลังหาหนังสือเล่มไหนฉันจะช่วยคุณหาจำนวนหนังสือมากเกินไปที่จะนับมันเสียเวลาสำหรับพวกเขาที่จะหามันมู่เซียวหยาเพิ่งดูชั้นหนังสือหลายแถวและพบว่าหนังสือดูเหมือนจะไม่ได้จัดเรียงตามหมวดหมู่ใดๆในสถานการณ์เช่นนี้จะเสียเวลาในการค้นหาฉันเจอมันแล้วมู่เซียวหยาหันกลับมาเธอเห็นไป๋ชวนกำลังถือหนังสือที่มีปกสีเขียวคุณเจอมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอโชคดีมากฉันจำตำแหน่งหนังสือทั้งหมดได้คุณหมายถึงคุณจำได้ว่าหนังสือแค่ละเล่มอยู่ที่ไหนมู่เซียวหยาตกใจ มู่เซียวหยาคิดว่ามันสนุกเธอจึงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าถ้าอย่างนั้นช่วยฉันหาหนังสือหน่อยโอเคฉันเคยทิ้งหนังสือไว้ที่นี่มาก่อนไหมช่วงมัธยมปลายมู่เซียวหยาหมกมุ่นอยู่กับการ์ตูนทันทีที่วันหยุดมาถึงเธอจะมาหาไป๋ชวนด้วยข้ออ้างเรื่องการเรียนทันทีที่พ่อแม่ของเธอเข้ามาเธอจะวางหนังสือการ์ตูนไว้บนชั้นหนังสืออย่างไม่เป็นทางการเพื่อไม่ให้ใครพบแม้ว่าเธอจะไม่แน่ใจแต่เธอคิดว่าบางทีเธออาจทิ้งหนังสือการ์ตูนไว้หนึ่งหรือสองเล่มหนุ่มหล่อในโรงเรียนที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสาไป๋ชวนตอบอะไรนะหนุ่มหล่อในโรงเรียนที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสาไป๋ชวนพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงเหมือนกันทุกประการการ์ตูนโชโจเหรอมู่เซียวหยาจำได้อย่างคลุมเครือดูเหมือนจะเป็นหนังสือการ์ตูนที่เธอหลงไหลเป็นพิเศษตอนที่เรียนอยู่มัธยมปลาย การ์ตูนเรื่องนี้มันอยู่ที่นี่เหรอมันอยู่ตรงไหนมู่เซียวหยาถามชั้นทางตะวันออกแถวที่6จากล่างขึ้นบนหนังสือเล่มที่128ถึง136จากซ้ายไปขวาโดยไม่รอให้มู่เซียวหยาพูดจบไป๋ชวนก็ระบุตำแหน่งเฉพาะอย่างชัดเจนมี9เล่มมู่เซียวหยาเริ่มมองหาหนังสือตามคำแนะนำของไป๋ชวนตะวันออก1 2 3 4 5 6แถวนี้จากซ้ายไปขวาเจอแล้วหนังสือการ์ตูนมีขนาดเล็กกว่าหนังสือทั่วไปดังนั้นเธอจึงพบมันอย่างรวดเร็วหลังจากมองหามันคือหนังสือทั้งเซตของหนุ่มหล่อในโรงเรียนที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสาปกใหม่มากมันได้รับการดูแลอย่างดีมู่เซียวหยาพลิกดู 2-3 หน้าอย่างไม่เป็นทางการจากนั้นพบว่าตัวละครในมังงะข้างในนั้นหล่อเหลาและทำให้ผู้คนตกหลุมรักดวงตาของตัวเอกเป็นสีฟ้าอ่อนเมื่อเขายิ้มมีกลีบกุหลาบที่งดงามเป็นพื้นหลังช่างเป็นเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเช่นนี้แมรี่ซูสุดๆเธอชอบเรื่องแบบนี้ได้ยังไงพอคิดแล้วบางครั้งคนเราก็แปลกจริงๆครั้งหนึ่งพวกเขาชอบอะไรบางอย่างแต่วันหนึ่งพวกเขาจะพบว่ามันน่าเบื่อคุณกำลังหาหนังสือเล่มอื่นอยู่หรือเปล่ามู่เซียวหยาขนลุกรีบวางการ์ตูนกลับเข้าที่ไป๋ชวนส่ายหน้า งั้นไปกันเถอะ เมื่อพวกเรามาถึงพวกเราตรงไปที่ทิศทางของห้องหนังสือแต่ตอนกลับพวกเราเดินไปที่ประตูที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับขามาทำให้มู่เซียวหยาเห็นภาพเหมือนบนผนังห้องนั่งเล่นได้อย่างชัดเจน มันเป็นภาพเหมือนของย่าไปในภาพเหมือนย่าไปสวมชุดกี่เพ้าสีเข้มผมเกล้าเป็นมวยเรียบร้อยใส่ต่างหูไข่มุกมือของเธอกุมเข้าหากัน เธอนั่งบนเก้าอี้ไม้มะฮอกกานีอย่างสง่างามและมองมาด้วยสายตาอ่อนโยน ฉันวาดมัน ไป๋ชวนมองตามสายตาของมู่เซียวหยาจึงเห็นภาพวาดสีน้ำมันเขาวาดมันให้คุณย่าและเธอก็ชอบมันมาก เธอแขวนมันไว้ที่บันไดเพื่อที่เธอจะได้เห็นทุกครั้งที่เธอขึ้นหรือลงบันได คุณวาดมันเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ย่าไปมีแววตาที่อ่อนโยนเช่นนี้เธอกำลังมองไปที่ไป๋ชวน ไป๋ชวนพยักหน้า วันที่3หลังจากที่ฉันวาดเสร็จคุณย่าก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล มู่เซียวหยาตกใจอยู่พักหนึ่งและรู้สึกทุกข์ใจความจำของเขาดีเกินไปและบางครั้งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป คุณคิดถึงเธอไหม มู่เซียวหยาอดไม่ได้ที่จะถาม ฉันคิดถึง ไป๋ชวนพยักหน้า ใช่ไป๋ชวนจะไม่คิดถึงได้ยังไง ความทรงจำของไป๋ชวนดีมาก และมีคนน้อยมากในโลกของเขาที่เขาอยากจะจดจำถ้าเขาอยากจะลืมเขาก็ทำไม่ได้ ทันใดนั้นร่างกายของเธอก็ถูกดึงให้เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดที่คุ้นเคย มู่เซียวหยาเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจเธอไม่รู้ว่าไป๋ชวนวางหนังสือในมือลงเมื่อไหร่เขากอดเธอเบาๆแล้วพูดว่าอย่าเศร้า เศร้า เมื่อกี้เขาไม่ได้รู้สึกเศร้าเหรอ ไม่เห็นได้ชัดว่าเธอกลัวว่าไป๋ชวนจะเศร้าเธอจะเศร้าได้ยังไง เสี่ยวชวนคุณยังรู้สึกเศร้าเมื่อคิดถึงคุณย่าอยู่ไหม มู่เซียวหยาถามอย่างตรงไปตรงมา ไม่ ไป๋ชวนส่ายหน้า คุณย่าบอกว่าชีวิตของทุกคนมีเวลาจำกัดเธอมีเวลาของเธอและฉันมีเวลาของฉันกำหนดเวลาของคุณย่ามาถึงแล้วเธอจึงจากไปฉันไม่เต็มใจแต่ไม่เศร้าคุณย่าพูดถูก บางทีอาจมีเพียงผู้ป่วยออทิสติกอย่างไป๋ชวนเท่านั้นที่สามารถสงบสติอารมณ์และเผชิญกับการจากไปของคนที่เขารักได้อย่างมีเหตุผล อย่างไรก็ตามนี่มันค่อนข้างดีเมื่อถึงเวลาที่เธอจากไปเขาจะเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมเธอลืมตอนที่เจอเขาก่อนที่เธอจะเสียชีวิตจากโรคทางพันธุกรรมในชีวิตที่แล้วหรือเปล่า ตอนนั้นไป๋ชวนทุกข์ใจมาก ดังนั้นเขาจะไม่เพียงแค่ไม่เต็มใจแต่เขายังเศร้ามากด้วย